สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาน้องฟ้ามานั่งรถไฟฟ้าใต้ดินครั้งแรกนะคะ พี่เฟิร์สด้วยปะพี่เฟิร์สครั้งแรกคะ เย้ เอาไปค่ะไปค่ะแล้วถึงแล้วค่ะ ฟ้า ค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวเจอข้างล่างค่ะพี่เฟิร์สเอาไปค่ะ go go ค่ะ ค่ะ เราจะไปนั่งรถไฟฟ้ากันใช่ไหมคะพี่น้องฟ้า ตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นไหม เหมือนพี่บีมเลยเหรอโอ้ โอเคโอเค go go ค่ะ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  โอ้โห ไปค่ะไปค่ะ ตอนนี้เราก็จะตรวจก่อนนะคะเข้าเครื่องตรวจนะคะน้องๆ น้องฟ้าน้องฟ้ารอแม่ก่อน น้องฟ้าไปกับคุณพ่อค่ะ น้องฟ้าไปกับคุณพ่อไปกับคุณพ่อไปกับคุณพ่อค่ะไปกับคุณพ่อค่ะ พี่เฟยครับตอนนี้เราอยู่ชั้นที่จะต้องมาซื้อตั๋วแล้วนะคะ แนนแนน เราก็จะมาดูราคากันก่อนนะคะ น้องฟ้าขา น้องฟ้าไปไหนคะ ไปรถไฟเหรอคะ โอเคค่ะโอเคค่ะรอแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเราซื้อ ตั๋วโดยสารกันค่ะ โอเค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 ฟรีด้วยนะ ใช่น้องฟ้าเข้าฟรีด้วยนะดีใจปะ ดีใจไหมกระโดดทีหนึ่ง yes <laughs> อันนี้เป็นประตูนะคะสำหรับการที่จะ แตะบัตรนะคะแล้วเข้าไปใน ทางเข้ารถไฟฟ้านะคะน้องๆ ตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นไหมคะ ว้าว การขึ้นรถไฟฟ้าครั้งแรกของน้องฟ้านะคะ น้องฟ้าขาเข้ามายังคะ เมื่อกี้พี่เฟิร์สเข้ามายังพี่เฟิร์สทำยังไงแตะใช่ไหมแตะอันนี้ใช่ไหมแตะปุ๊บแล้วประตูมันก็จะเปิดใช่ไหมคะ พอถึงปลายทางเราต้องเอาเหรียญคืนเขาค่ะพี่เฟิร์ส พี่เฟิร์สรู้จักที่ไหนบ้างคะ ตอนนี้เรากำลังลงไปชั้นใต้ดินแล้วนะคะน้องๆ ก็จะเป็นชั้นที่เราจะเจอรถไฟฟ้าแล้วนะคะ
นี่ดูป้ายได้เลยนะไปวัด
อันนี้เราก็ต้องดูนะคะว่าปลายทางเราไปที่ไหนนะคะน้องๆ ตอนนี้เรากำลังจะไปวัดมังกรค่ะที่เยาวราชนะคะ เราก็ต้องชิดซ้ายค่ะ อ๋อเหรอคะเหรอคะตื่นเต้นไหมคะเราไปรอกันตรงนู้นค่ะไปรอตรงนู้นค่ะเดี๋ยวเราขึ้นตรงนี้นะคะไปค่ะไปค่ะ ไปค่ะไปยืนรอค่ะเนี่ย no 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 อย่ายืนใกล้เกินไปค่ะอันตรายเข้าใจไหมคะเราต้องยืนรอตรงนี้นะคะเข้าใจไหมคะเข้าใจไหมคะ ทางไหนทางไหนทางไหน อุ้ยน้องฟ้ารถกำลังมาแล้ว น้องฟ้าดูสิ อุ้ยคนเพียบเลย ไปค่ะ เราต้องให้คนข้างในออกมาก่อนนะคะน้องๆแล้วเราค่อยเข้าไปนะเหมือนไหมเหมือนพี่บีไหม เหมือนเลยเหรอ ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ผู้จริงออกอันด้วย
เหรอคะ เหรอคะน้องฟ้าตื่นเต้นไหมคะ
ไม่กลัวเลย
กลัวไหมคะ ไม่กลัวเลยเหรอโอ้โห อ้าว
สถานีต่อไป สถานีคลองเตย ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย Next station คลองเตย Train doors open on the left.
น้องฟ้าได้ยิน เขาพูดไหมคะ <laughs>
Train doors open on the left.
ค่ะพี่เฟิร์สตอนนี้เรา ก็ถึงสถานีแล้วใช่ไหมคะพี่เฟิร์สโอเค สถานีวัดมังกรนะคะคือสถานีที่เราจะไป ถึงนะคะน้องๆ <laughs> น้องฟ้าถึงแล้วนะ เตรียมตัวลงแล้ว มังกร เย้โห น้องฟ้าน้องฟ้าน้องฟ้ามาเนี่ยเร็ว โอ้ ดูดิไปดิฟ้าเข้าไปเลยฟ้าเข้าไปเลย น้องฟ้าขา นี่อะไรอะคะ แก้วปะคะ แก้วปะ บ๊ายบายรถไฟฟ้าไปแล้ว ไปค่ะไปค่ะ
ต้องมีฝั่งนี้นะมาถ่ายรูปให้มองกล้อง ทำท่าเดียวกันด้วยนะ
อะไรกันอะสองพี่น้อง
ฟ้ามองกล้อง
บ๊ายบายนี่โอเคค่ะไปแล้วค่ะ ค่ะถึงทางออกแล้วนะคะ มาเลยค่ะ น้องฟ้าพร้อมยัง ไปค่ะไปค่ะ ถึงสถานีแล้วนะคะ ตื่นเต้นไหมพี่เฟิร์ส พี่เฟิร์ส นั่งครั้งแรกรู้สึกไงบ้าง
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เห็นน่ากลัวตรงไหน เขามีแอร์ให้นั่งด้วยนะ
หรอไม่ได้ยินเลยพูดใหม่ดังๆดิ
ด้วยความที่มันมี
สถานีต่อไป สถานีลุมพินีประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย
อ๋อ
Next station ลุมพินี Train doors open on the left.
แต่คราวหน้า แม่พาไปขึ้นรถไฟฟ้าบนดินแล้วกันเนาะโอเคป่ะรถไฟลอยฟ้าเนาะ
เข้าใจไหม